สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงประจำวันที่ หก มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่น้องที่สนใจในเรื่องของดวงแนวทางชีวิตข้อคิดรวมทั้งเรื่องของโชคลาภก็มาดูได้ครับ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักก็แอดไลน์เข้ามานะครับจาก ไอ ดี ไลน์ ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับชาววันอาทิตย์ครับวันนี้นะครับ เป็นดวงที่เด่นมาก ในเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับรับทรัพย์ก้อนใหญ่โอกาสการงานมั่นคงและความรักสมบูรณ์แบบมาก ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์ จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคืออัศวินเหรียญนะครับ อัศวินเหรียญคือการเงินที่รอนะครับใครที่กำลังรอเงินก้อนสักก้อน วันนี้นะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์มีโอกาสดีที่จะได้หยิบเงินก้อนนั้นเป็นเจ้าของเงินก้อนนั้น มีความพอใจมีความสุขที่ได้รับเพราะว่าการรอนี้อาจจะใช้ระยะเวลานานพอสมควรนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับมาเป็นราชาเหรียญขยับเข้ามาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะครับ มีความมั่นคงมากขึ้นกว่าเดิม การเจรจาการติดต่อธุรกิจการงานประสบผลสำเร็จนะครับการค้าขายการทำธุรกรรมต่างๆดีเยี่ยมรวมทั้งเจรจาเรียวเกี่ยวกับการเงินกับองค์กรกับสถาบัน มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จอย่างสูงนะครับทุกอย่างกำลังดำเนินไปด้วยดีงานเด่นการเงินดีเยี่ยม แล้วก็เรื่องความรักนะครับมีโอกาสที่จะสมหวังดีเยี่ยมนะครับเพราะว่ามีเรื่องของครอบครัวสายใยความรักความสมบูรณ์ที่ตามเข้ามาในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็นดวงของ จักรพรรดินีนะครับนี่คือโอกาสที่ดีรวมทั้งภาพการงานการเงินความสำเร็จความมั่นคงในเรื่องของความรักสมบูรณ์แบบ วันนี้เด่นนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภแนวทางชีวิตข้อคิดสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นราชา ไม้เท้านะครับวันนี้โชคลาภก็มาพร้อมกับการงานที่มีความมั่นคงขึ้นนะครับคือรับทรัพย์มีรายได้มีความมั่นคงที่ดีในเรื่องของการงานนะครับการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะประสบผลสำเร็จไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวหรือว่าฟรีแลนซ์นะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์ครับวันนี้ดวงคนที่มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องของการเงินรวมทั้งเรื่องของความรักโชคลาภทรัพย์สินรายได้เกิดการเปลี่ยนแปลงมีความมั่นคงที่ดีมากนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตแล้วก็โชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้นะครับมีเรื่องที่ควรระวัง มีปัญหาที่ยังต้องสะสาง ถ้าท่านผ่านจุดนี้ไปได้ แล้วท่านจะบรรลุเป้าหมายใหม่ๆมีโอกาสใหม่มีความเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววัน จันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับคือ Devil นะครับ Devil คือปัญหาที่ควรระวังนะครับที่เกิดมาพร้อมกับการงานการเงินความรักการดำเนินชีวิตคือแต่ละจุดมันจะมีปัญหาอยู่นะครับถ้าเราไม่ระมัดระวังไม่รอบคอบอาจจะผิดท่าผิดทางเสียหายได้นะครับ การงานการติดต่องานทั้งหลายทั้งปวงวันนี้ขอให้ทำด้วยความรอบคอบจะทำสัญญาจะเจรจาใดๆก็ตามขอให้ดูดีๆนะครับชัดเจนก่อนค่อยลงมือทำเพราะว่า อาจจะมีบางงานที่มันมีปัญหาในภายหลังนะครับหรือว่าธุรกิจบางส่วนที่มาทำวันนี้ไม่มีความโปร่งใสก็อาจจะเกิดปัญหายุ่งยากในภายหลังได้ครับการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับแม้ว่ามีโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินแต่ว่าปัญหาที่เกิดจากบางคนอาจจะทำให้เราเสียทรัพย์ได้ง่ายเพราะฉะนั้นก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการตกลงเกี่ยวกับการเงินเอกสารการเงินนะครับความรักวันนี้อาจจะยังรอคอยการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเพราะว่ายังสับสนอยู่กับเรื่องบางเรื่องรวมทั้งปัญหาสุขภาพก็ยังเป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็น แปดดาบนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับยังมีภาระข้อผูกพัน ที่พี่น้องชาววันจันทร์จะต้องรับผิดชอบต่อไปนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องสุขภาพนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่อาจจะถูกถูกมัดมือชกหรือว่าเราก็อาจจะเสียเปรียบคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้ก็ฝากเป็นแนวทางด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น The World นะครับ The World คือโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้นะครับนี่คือจุดเปลี่ยนที่น่าจับตามองน่าสนใจนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับท่านจะพบแนวทางที่ดีขึ้นในการที่จะแก้ไขปัญหาผ่านอุปสรรคได้แล้วก็เริ่มต้นโอกาสใหม่ได้งานเด่นขึ้นดีขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การค้าขายมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ขอให้ทำด้วยความรอบคอบติดต่อสื่อสารเจรจาตกลงด้วยความระมัดระวังแล้วท่านจะผ่านจุดนั้นแล้วจะดีขึ้นชีวิตจะเปลี่ยนแปลงเป็นสู่จุดที่มีความมั่นคงมากขึ้นงานเด่นขึ้นการเงินรายรับรายได้ดีขึ้นความรักก็จะเริ่มสดใสขึ้นเข้าใจซึ่งกันและกันเหมือนกับว่าเราจะผ่านอุปสรรคได้นะครับอันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนที่ดีสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็น Temperance เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับการเปลี่ยนแปลงก็จะนำไปสู่โอกาสใหม่ๆโชคลาภสิ่งดีๆเริ่มจะหมุนเข้ามาไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการงานการเงินความรักแบบแผนชีวิตนะครับสิ่งดีๆก็จะหมุนเข้ามานะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงคนที่ควรจะต้องระมัดระวังเรื่องปัญหาที่อาจจะมาพร้อมกับการงานการเงินความรักอุปสรรคต่างๆรวมทั้งสุขภาพด้วยนะครับอาจจะมีข้อผูกมัดบางอย่างที่เราต้องรับผิดชอบด้วยรอบคอบระมัดระวังไม่ว่าจะเจรจาตกลงอะไรก็ตามนะครับแล้วท่านจะผ่านจากจุดนั้นไปได้ แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ดีขึ้นกว่าเดิมการงานการเงินความรักทิศทางชีวิตจะดีขึ้นนะครับมีงานใหม่ๆเข้ามามีความรุ่งเรืองไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์รับทรัพย์จำนวนมากเปลี่ยนชีวิตได้สิ่งดีๆก็จะเริ่มไหลเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารวันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์ครับวันนี้สำคัญนะครับวันสำคัญทีเดียวนะครับเพราะว่า เป็นวันที่ท่านจะมีโอกาสในการที่จะ ก้าวข้ามปัญหาหรือไม่แก้ไขปัญหาสะสางปัญหาได้แล้วก็มองไปถึงเป้าหมายพบเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้นโอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามานะครับคือมีปัญหาแต่ว่าท่านจะผ่านอุปสรรคได้ในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววัน อังคารจะมีอะไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือห้าถ้วยนะครับห้าถ้วยคือปัญหาความรักความไม่พอใจกับสิ่งที่รอคอยเกิดข้อเปรียบเทียบเกิดข้อสงสัยไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับความรักนะครับการรอคอยบางทีก็เป็นทุกข์ได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นราชินีดาบนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการสะสางปัญหาการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้น พี่น้องชาววันอังคารที่เป็นสุภาพสตรีนะครับวันนี้ต้องใช้ดุลพินิจพอสมควรตัดสินอะไรจะตกลงใจอย่างไรเรื่องในการที่จะดำเนินชีวิตต่อไปจะเลือกขนาดไหนอะไรอย่างนั้นนะครับต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าการตัดสินใจในช่วงนี้ก็คงจะมีความสำคัญต่ออนาคตไม่น้อยนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน อังคารนะครับเป็นหกดาบนะครับหกดาบคือการที่ชาววันอังคารมีโอกาสโอกาสดีในการที่จะก้าวผ่านปัญหาได้อะไรที่เคยยุ่งยากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานมีอุปสรรคมีความขัดข้องเจอแต่เรื่องลำบากหรือไม่ก็ตกงานไม่มีงานทำท่านกำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆในการที่จะได้รับงานเข้ามาทำประสบความสำเร็จในอาชีพนะครับหรือไม่ก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้ดีขึ้นนะครับมองเห็นโอกาสได้นะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีในช่วงนี้นะครับการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับท่านที่เจอปัญหาการเงินนะครับมีข้อผิดพลาดเกี่ยวกับการเงินมากมายในช่วงเวลาก่อนหน้านี้วันนี้นะครับก็เริ่มคลี่คลายปัญหาที่ว่านั้นได้มีโอกาสการเงินเข้ามานะครับความรักก็เช่นเดียวกันนะครับมีแนวโน้มที่จะผ่านอุปสรรคแล้วก็มีความเข้าใจซึ่งกันและกันเริ่มต้นความรักได้นะครับรวมทั้งการคลี่คลายปัญหาสุขภาพก็จะเริ่มมีความชัดเจนขึ้นมีโอกาสเข้ามานะครับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันอังคารนะครับเป็นแปดถ้วยนะครับนี่คือโอกาสที่ เชื่อมโยงมาถึง การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับใครที่รอคอยโอกาสอยู่จะสมหวังนะครับไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานโอกาสการเงินโอกาสของความรักด้วยนะครับนี่คือโชคลาภสิ่งดีๆกำลังจะเริ่มต้นเข้ามาท่านจะผ่านอุปสรรคได้แล้วก็เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มีความสำเร็จขึ้นนะครับมีโอกาสที่ดีเข้ามานะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวัน อังคารนะครับวันนี้ดวงคนที่อาจจะยังมีปัญหาที่ยังสะสางไม่เสร็จมีความไม่พอใจกับเรื่องบางเรื่องความรักที่รอคอยก็อาจจะมีปัญหาทำให้เกิดความทุกข์ทางใจได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องชาววันอังคารต้องใจเย็นๆนะครับเพราะว่าโอกาสของท่านจะเริ่มถึง อนาคตที่ดีขึ้นมีฝั่งฝันมีเส้นชัยให้ถึงให้มีเป้าหมายชัดเจนขึ้นแล้วก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับท่านจะก้าวผ่านอุปสรรคได้ในเส้นทางของการงานการเงินความรักและก็แบบแผนการดำเนินชีวิตนะครับมีโอกาสที่ดีเข้ามามีแนวโน้มที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆโชคลาภสิ่งดีๆได้รับนะครับพี่น้องที่เกิดในวัน อังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันพุธพี่น้องชาววันพุธวันนี้ดวงเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววัน พุธนะครับวันนี้การเงินเริ่มดีขึ้นนะครับการทำงานที่เกี่ยวข้องกับคนจำนวนมากเริ่มที่จะดีขึ้นเด่นชัดขึ้นนะครับแล้วก็มีบุคลิกภาพที่น่าจับตามองนะครับรวมทั้งมีเรื่องที่ควรระวังอยู่ด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชินีพระจันทร์ ราชินีพระจันทร์คือบทบาทหรือว่าบุคลิกภาพของสุภาพสตรีชาววันพุธนะครับวันนี้ท่านอาจจะเด่น ในเวลาทำงานอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมากนะครับไปว่างานที่เป็นเรื่องของการสื่อสารการประชาสัมพันธ์นะครับหรือไม่ก็งานที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิงธุรกิจกลางคืนเหล่านี้นะครับจะเด่นชัดขึ้นนะครับท่านจะสร้างโอกาสใหม่ให้กับตัวเองมีรายรับมีรายได้มีคนยอมรับเชื่อมั่นในตัวท่านมากมายทีเดียวนะครับ แต่ในขณะเดียวกันท่านอาจจะมีปัญหาเวลาอยู่คนเดียวคือมีความเครียดมีความกังวลนอนไม่หลับกลุ้มอกกลุ้มใจหรือไม่ก็ความรักอาจจะยังไม่ลงตัวด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรื่องของบุคลิกภาพและสิ่งที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของ สุภาพสตรีชาววันพุธนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นหนึ่งเหรียญนะครับการเงินเริ่มมีโอกาสนะครับมีรายรับมีรายได้เส้นทางการเงินดีขึ้นคนที่รอคอยเงินอยู่ก็จะมีแนวโน้มที่จะได้รับนะครับ ประการต่อมา มาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับเป็น เก้าเหรียญนะครับวันนี้ก็เรื่องของการเงินของสุภาพสตรีนะครับท่านสุภาพสตรีชาววันพุธวันนี้ก็ค่อนข้างมีความเชื่อมั่นในตัวเองในการสร้างงานสร้างอาชีพนะครับคือสร้างรายได้ด้วยตัวเองได้มั่นคงขึ้นแต่ว่าอาจจะยังมีปัญหาความรักหนักครับบางคนก็พอใจมีความรัก เอาไว้เรื่องรองนะครับคือความรักรอคอยไปก่อนพอใจอยู่คนเดียวก็ได้นะครับวันนี้เป็นโสดได้สบายใจครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นห้าไม้เท้านะครับวันนี้ก็ต้องมีเรื่องระวังนะครับการติดต่อการงานการพบปะกับใครก็ตามนะครับวันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับแม้ว่าจะมีจุดเด่นในเรื่องของความ สำเร็จในเรื่องของการงานที่เกี่ยวกับการใช้สื่องานบันเทิงนะครับแต่ว่างานด้านอื่นอาจจะมีปัญหาเรื่องอารมณ์เรื่องจิตใจการทะเลาะความวิวาทอาจจะมีความขัดแย้งกันได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันพุธต้องระวังตรงจุดนี้ด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันพุธครับวันนี้ดวงของคนที่มีโอกาสที่ดีในเรื่องของรายได้การเงินนะครับไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์นะครับโอกาสการเงินเปิดกว้างขึ้นมาเริ่มมีความเคลื่อนไหวที่ดีขึ้นสุภาพสตรีชาววันพุธวันนี้ทำงานเกี่ยวกับการใช้สื่อการพบปะกับผู้คนการประชาสัมพันธ์งานบันเทิงจะเด่นเป็นพิเศษนะครับท่านจะโดดเด่นขึ้นมามีรายได้มีความเชื่อมั่นนะครับเป็นคนที่คนอื่นให้ความสนใจนะครับแต่เวลาอยู่คนเดียวก็อาจจะมีความเครียดมีความกังวลนะครับจุดเด่นของชาว วันพุธที่เป็นสุภาพสตรีคือมีความเชื่อมั่นในการสร้างงานสร้างอาชีพโดดเด่นขึ้นมานะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักนะครับวันนี้มีเรื่องที่ควรระวังคือเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทก็ต้องใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีเส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับวันนี้โชคใหญ่นะครับโชคใหญ่โอกาสดีมากพลิกชีวิตได้ร่ำรวยนะครับเปลี่ยนแปลงชีวิตมีความสุขมีความสมหวังที่ดีมากรายละเอียดต่างๆของดวงชาววัน พฤหัสบดีเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Wheel of Fortune นะครับกงล้อของโชคลาภพลิกเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตชาววันพฤหัสบดีให้โดดเด่นขึ้นมานะครับงานเด่นวันนี้รับงานใหม่หรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงงานมีความรุ่งเรืองสดใสมั่นคงต่อไปนะครับไม่ว่างานประจำงานฟรีแลนซ์คืองานมากขึ้นนะครับรับทรัพย์จำนวนมากด้วยเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีมั่นคงขึ้นคือแบบแผนชีวิตก็จะเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับมีทุกอย่างที่จะเติมเต็มเข้ามาตลอดนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นเด็กถือ ถ้วยนะครับเป็นบรรยากาศของการพบปะงานที่มีความบันเทิงกิจกรรมที่มีคนร่วมงานกันเยอะๆวันนี้บรรยากาศสดใสดีเยี่ยมนะครับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาลูกหลานบริวารลูกน้องพนักงานเติมเต็มก็มาสร้างความมั่นคงร่วมกันได้นะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นสตาร์นะครับสตาร์คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจากปัญหาชาววันพฤหัสบดีสามารถก้าวผ่านจุดนั้นได้แล้วก็เริ่มต้นโอกาสใหม่ๆการงานการเงินความรักชีวิตดีขึ้นครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับเป็นหนึ่งถ้วยนะครับบรรยากาศสดใสอารมณ์ดีจิตใจดีมีความสุขนะครับรับโชครับสิ่งดีๆเข้ามาครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวัน พฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการงานการเงินความรักทิศทางแนวทางชีวิตดีขึ้นนอกจากนี้ยังมีโอกาสได้รับโชคใหญ่รับชีวิตที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะมาเรื่องของการงานที่มีงานใหม่ๆงานสำคัญสำคัญทำให้มีชื่อเสียงแบบพลิกชีวิตได้นะครับการเงินรับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตมั่นคงร่ำรวยความรักดีขึ้นนะครับโชคลาภต่างๆตามมาตลอดนะครับกิจกรรมที่มีคนร่วมงานกันเยอะๆงานที่มีความบันเทิงพบปะกับผู้คนเด่นเป็นพิเศษด้วยสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้เตรียมตัวรับโชคใหญ่นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันศุกร์พี่น้องชาววันศุกร์วันนี้ดวงจะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์ครับวันนี้มีข่าวดีนะครับมีข่าวดีๆมาถึงได้รับพรพิเศษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือส่งเสริมให้ได้รับโอกาสใหม่ๆนะครับใครที่มีปัญหาก็จะผ่านอุปสรรคได้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในเรื่องของการงานการเงินความรักด้วยนะครับและที่สำคัญวันนี้มีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันศุกร์จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Judgment Judgment คือเรื่องของข่าวดีนะครับเชื่อมโยงกับเรื่องของการงานการเงินความรักใครที่รอคอยงานอยู่จะได้งานทำนะครับไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์จะมีการเจรจามีการทำสัญญาใหม่ๆเข้ามาทำให้ชีวิตดีขึ้นการเงินก็จะได้รับเงินก้อนใหญ่มีโอกาสที่ดีนะครับความรักก็จะกลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันหรือไม่คนที่รอคอยความรักก็มีโอกาสสมหวังชีวิตดีขึ้นอย่างมากมายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับพี่น้องชาววัน ศุกร์นะครับวันนี้รอคอยข่าวดีสมหวังครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็น Lover นะครับเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกับการทุ่มเทเพื่อความรักนะครับอาจจะมีลักษณะของการทำเพื่อคนรักมากเป็นพิเศษด้วยบางทีก็ทำไปโดยที่ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้รับผลตอบแทนอย่างไรนะครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นเด็กถือเหรียญนะครับเป็นบรรยากาศของความสุขความเข้าใจที่ดีลูกหลานบริวารเติมเต็มเข้ามาสร้างสิ่งที่ดีมีทั้งมูลค่าและก็มีคุณค่าไม่น้อยครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววัน ศุกร์นะครับเป็นแปดไม้เท้านะครับมีโชคลาภมีโอกาสที่ดีโอกาสเกี่ยวกับการงานการเงินด้วยนะครับการเงินรวมทั้งอสังหาริมทรัพย์ด้วยจะมีแนวโน้มที่ดีเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ได้บ้านได้ที่ดินมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่มีความมั่นคงขึ้นครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวเกี่ยวกับการงานการเงินความรักแนวทางชีวิตนะครับมีโชคลาภมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลส่งเสริมมาถึงในระดับที่ได้รับพรวิเศษนะครับวันนี้เปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีโอกาสที่ดีขึ้นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ต่อมาเป็นดวงคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์เส้นทางดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตและโชคลาภเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้การงานดีนะครับมีการย้ายงานหรือไม่ก็เดินทางเปลี่ยนแปลงที่ทำงานด้วยนะครับวันนี้มีโอกาสรับเงินนะครับงานที่ลงทุนน้อยๆการค้าขายกิจกรรมต่างๆวันนี้เป็นผลดีเรื่องของรายได้ครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนั่นคืออัศวินไม้เท้านะครับเรื่องของงานนะครับวันนี้งานประจำก็มีการที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานด้วยบางคนเดินทางไปรับงานใหม่ทำงานที่ใหม่ย้ายที่ทำงานเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยด้วยเพื่ออนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่ สองเป็นเจ็ดถ้วยนะครับประเด็นความคิดยังมีความสำคัญคือความคิดสับสนวนเวียนอยู่เรื่องเดิมๆคือคิดเยอะคิดมากบางทีคิดไปแล้วก็หาทางออกไม่เจอนะครับก็อาจจะกลายเป็นปัญหาส่วนบุคคลนะครับในเรื่องของความสับสนในประเด็นความคิดนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็น สามเหรียญนะครับโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงินนะครับวันนี้การลงทุนน้อยได้รับผลประกอบการที่ดีนอกจากนี้ชาววันเสาร์ยังมีโอกาสที่จะได้รับ ทรัพย์ที่มาแบบฟลุกๆด้วยนะครับมีดวงที่ดีเกี่ยวกับโชคลาภด้วยมีโอกาสที่จะได้รับเงินจากส่วนนี้น่าพอใจอยู่นะครับวันนี้งานลงทุนน้อยงานเยอะขึ้นกิจกรรมที่เป็นงานฟรีแลนซ์นะครับก็จะเด่นขึ้นมานะครับมีงานเข้ามาตลอดครับ ต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภโอกาสแนวทางชีวิตสำหรับชาววันเสาร์นะครับเป็นสองเหรียญนะครับวันนี้แม้ว่าจะมีเงินเข้านะครับแต่ว่ารายจ่ายก็มีนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องของรายจ่ายด้วยนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวัน เสาร์นะครับวันนี้การงานดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจบางคนย้ายงานย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานด้วยในช่วงนี้นะครับวันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของความคิดที่สับสนหรือไม่ก็หาทางออกไม่เจอในเรื่องของความคิดนะครับวนเวียนอยู่กับเรื่องเดิมๆนะครับวันนี้การเงินเริ่มดีขึ้นรายรับนะครับรายรับอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจมีเงินเข้ามาตลอดนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ยังมีทางออกของการเงินไม่น้อยเหมือนกันนะครับก็ต้องระมัดระวังบริหารการเงินด้วยความรอบคอบด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันนะครับอาจจะมาช้านิดหนึ่งนะครับกว่าจะได้บันทึก วิดีโอก็เกือบหกโมงเย็นแล้วนะครับก็ฝากเป็นแนวทางไว้นะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็อย่าลืมนะครับแอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆประสบความสุขความสำเร็จความมั่นคงความร่ำรวยนะครับสวัสดีครับ